ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้าต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงการให้ทานของผู้คนอย่างเงี้ย บางทีความพอใจแต่ละท่านแต่ละที่แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยมันก็แตกต่างกันไป บางท่านก็มีโอกาสได้เกิดอยู่ในหลายๆประเทศ แล้วก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่เขาเกิดมาเป็นคนรวย เขาก็สามารถเลี้ยงคนได้ให้ทานได้วันหนึ่งก็เป็นแสนคนแสนกว่าคน เขาก็เลี้ยงดูได้อย่างไม่ขัดสน เพราะว่าคือเขาเกิดมาอยู่ในตระกูลที่รวยบุญเก่าที่เขาได้ให้ผลอย่างเงี้ย แต่เขามีนิสัยที่เคยให้ทานมาอย่างเงี้ย เขาก็มีโอกาสได้มาให้ทานให้อะไร แล้วในหลายๆประเทศอย่างเงี้ย เขาก็มีให้ทานบริจาคเสียสละในสิ่งต่างๆ การที่เราจะให้ทานเสียสละในสิ่งต่างๆเนี้ย ไม่ว่าเราจะให้ที่ไหน ให้กับใคร ให้กับหมู่สัตว์ ให้กับมนุษย์ที่ไม่มีศีล แล้วให้กับศาสนาไหนก็แล้วแต่ มันก็ถือว่าเป็นการให้แล้วก็การเสียสละ แต่ทีนี้ว่าผลของมันเนี่ยมันมีแตกต่างกันไป บางท่านอย่างเงี้ย คือเขาพอใจที่จะให้กับสุนัขให้กับหมา เขาก็ได้ให้ แต่ว่าผลของเขาอ่ะมันมีน้อย แต่ว่า แต่ว่าคือเขาพอใจที่จะให้ เมื่อเราพอใจที่จะให้ที่ไหน เราก็สามารถให้ได้ แต่ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกอย่างเงี้ย เราก็เลือกให้ทานกับผู้ที่มีศีล แล้วก็ผู้ที่เขาเรียกว่ากำลังทำพระโสดาบันให้เกิดอยู่ พระสกทาคามีให้เกิดอยู่ พระอนาคามีให้เกิดอยู่ พระอรหันต์ให้เกิดอยู่เนี่ย มันจะถ้าถามว่าเรื่องอานิสงส์เนี่ย มันจะนับว่าเท่านั้นเท่านี้เนี่ย มันนับไม่ได้ ถ้าหากเรามีโอกาสได้ให้แล้วเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ย เราเลือกให้อย่างเงี้ย ทานเรามันจะมีผลมาก ทานที่เราได้เคยให้ไว้เนี่ย บางทีเนี่ยเราเกิดมาเป็นคนรวยในหลายๆศาสนาอย่างเงี้ย เราก็สามารถให้ทานได้ทั้งวันทั้งคืน สามารถสละสิ่งต่างๆได้มากมาย แต่ผลมันเนี่ยมันมีน้อย ถ้าเทียบกับเรามีโอกาสได้ให้ทานกับผู้ที่มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา แล้วก็ตัดสัญโยชน์ได้อย่างเงี้ย ในทั่วโลกอย่างเงี้ยมันมีผู้คนที่เกิดมาแล้วก็ลำบากยากจน มันไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายนักสักเท่าไหร่ บางทีการแต่งงานกันอย่างเงี้ยอายุก็ยังน้อย เพื่อที่จะหวังว่าจะได้มีสามีมาเลี้ยง จะได้มี ได้ไปประเทศอื่นที่มันเจริญกว่า มันก็ไม่ได้เกิดจากความรักความอะไร มันเกิดจากการเพื่อที่เรานี้จะเอาตัวนี้รอด เพื่อที่จะได้ไม่ลำบากในชีวิตภพที่มันเกิดอยู่นี้ เป็นเพราะกับที่ว่าเขาเนี่ย ได้ให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลไว้ แล้วเขาก็ไม่ได้ทำทานมา เขาก็ได้ไปเกิดเวียนว่ายอยู่ในตระกูลที่ต่ำและตระกูลที่ยากจน ส่วนผู้ที่มีโอกาสได้มาให้ทานอย่างเงี้ย เขาเคยเกิดอยู่ในพระพุทธศาสนา แล้วเขาเคยให้ทานกับผู้ที่มีศีลไว้ เขาเคยให้ทานกับพระอริยสาวกไว้ ทานนั้นมันให้ผลกับเขาอย่างเงี้ย เขาก็มีโอกาสได้เกิดอยู่ในตระกูลที่ดีร่ำรวยแล้ว เขาก็ได้สามารถมีโอกาสได้ให้ทาน แต่ว่าเขาไม่ได้ยินไม่ได้ฟังว่าการให้ทานแบบไหน มันมีอานิสงส์มีผลมากอย่างนี้ แต่เขาก็สามารถได้ให้ในสิ่งต่างๆที่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ในโลกใบนี้คนจน คนชนชั้นปานกลาง คนรวย ที่มันแตกต่างกันเนี้ย มันมีเต็มไปหมดเลย คนรวยเนี่ยก็มีน้อย คนชนชั้นปานกลางก็มีน้อย แต่คนจนเนี่ยมันมีมาก เพราะคนส่วน คนส่วนน้อยเนี่ยที่จะมีโอกาสได้ทำบุญทำทาน เพราะคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ขอ เป็นผู้ที่ขาด ส่วนผู้ที่เขาเกิดมาร่ำรวยเงี้ย คือเขาเคยให้ไว้เยอะ บุญเก่าที่เขา ได้กลับมาเกิดเงี้ย เขามาเกิดอยู่ในบนกองเงินกองทอง มีธุรกิจอะไรต่างๆ รองรับเขาไม่ต้องลำบากอะไรมาก เพราะว่าเขาให้มาเยอะไว้แล้ว ทานในพระพุทธศาสนาอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ได้เปรียบเทียบก็คือหมายถึงว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ให้ทานกับ พระอริยสาวกเพียงหนึ่งครั้งอย่างเงี้ย มันจะนับว่าเท่านั้นเท่านี้ มันนับไม่ได้ สำหรับทานที่ให้กับผู้ที่ไม่มีศีลอย่างเงี้ย มันก็มีผล แต่ผลเนี่ยมันจะน้อย มันจะไม่มี มันจะไม่มีอานิสงส์มาก แต่ทานทั้งหมดที่เราได้ทำเนี่ยก็เป็นเพื่อการสละความตระหนี่ แต่ถ้ามีโอกาสเลือกทำ เราเลือกทำกับผู้ที่มีศีลเนื้อนาบุญเนี่ย มันก็จะมีผลมาก เหมือนในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างเนี้ย มีเศรษฐี ที่ท่านได้ให้ทานไว้อายุ สองหมื่น ปีอย่างเงี้ย ท่านให้ทานไว้ สิบหก กิโล มีโรงทานหนึ่งที่ ท่านสามารถให้คนมาเอาได้ตลอดขาดเหลืออะไร ตลอดเวลาอายุ สองหมื่น ปี แล้วก็มี คนจนที่เกิดอยู่ในยุคมีพระพุทธศาสนาได้ให้ทานกับพระอริยสาวกไว้เพียงหนึ่งครั้ง ด้วยข้าวแล้วก็ผักธรรมดาแต่ให้ด้วยความเคารพความนอบน้อมความศรัทธา เมื่อตายไปแล้วอย่างเงี้ยได้เป็นเทวดาเหมือนกัน แต่เทวดาผู้ที่ให้กับผู้ที่ไม่มีศีลเนี่ยมันมีอานิสงส์น้อยมีผลน้อย ส่วนท่านที่ให้กับคนที่มีศีลเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยจะเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมาก ผลมันต่างกันขนาดนั้นเลย ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยหลายประเทศเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเขาก็ได้สละความตระหนี่แต่เราอยู่ในประเทศที่มีศาสนาพุทธอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้แล้วเราก็จะได้สละความตระหนี่ทานเรานี้มันก็จะมีผลมากถ้าหากเรายังไม่บรรลุมรรคผลอย่างเงี้ยมันกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยทานเหล่านี้มันติดติดตามตัวเรามา แต่คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้น้อมมาแสดง ได้มาบอกกล่าวกับพุทธบริษัททั้งหลายอย่างเงี้ยก็จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความออกจากวัฏสงสารเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นไม่ได้เป็นไปเพื่อความอยู่ในวัฏสงสาร ต่อให้ทานเราดีสักเท่าไหร่เราก็ต้องตายเราก็ต้องพลัดพรากเราก็ต้องจาก ต่อให้ทานเราไม่ปราณีตสักเท่าไหร่เราก็ต้องพลัดพรากเราก็ต้องจาก ในสังสารวัฏเนี่ยเราเวียนว่ายตายเกิดบางครั้งเราก็มีโอกาสได้ให้บางครั้งเราก็มีโอกาสได้รับ บางครั้งเราก็รวยมากบางครั้งเราก็จนมาก เราเป็นมาทุกสถานะแล้ว แต่ว่าเราจำมันไม่ได้ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังเงี้ย พอแล้วหรือยังที่เราจะเบื่อหน่ายวัฏฏะสงสารที่เราจะหาทางออกจากวัฏฏะสงสารนี้ วันนี้คำสอนที่พระเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยยังมีพระอริยสาวกที่เดินทางสายตรงเลยอย่างเงี้ยก็ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งกันได้มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย เราก็ทำทานไว้ถ้าเราเป็นโยมทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เมื่ออินทรีย์บารมีเราแก่กล้าเราก็จะข้ามฝั่งไปได้ในศาสนานี้ก็ดีศาสนาถัดไปก็ดี เราจะต้องมีความดี แต่ถ้าสำหรับท่านไหนที่เดินทางสายตรงอย่างเงี้ยก็คือศีลสมาธิปัญญาโดยเฉพาะเพศบรรพชิต เพศนักประพฤติพรหมจรรย์เพศนักบวชอย่างเงี้ย มันสามารถเดินทางสายตรงได้เลยไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องอื่นๆ แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ย พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อย ปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิปานกลาง ปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันเพียบพร้อมอย่างเงี้ย เราจะสามารถลอยบุญลอยบาป ข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ เราจะข้ามออกจากก้อนทุกข์ก้อนนี้ไปได้ จะออกจากบ่วงมารที่มาผูกมัดเราไว้ได้ ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติอย่างซื่อๆ เราจะสามารถลอยบุญลอยบาปอิสระจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ให้เราพิจารณาศีลของเราให้เรามักน้อย สันโดษ อยู่ง่าย กินง่าย ตามสถานะของตน มันมีสัมมาทิฏฐิ มีปัญญานำหน้า ไม่เบียดเบียนตน และไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วในระหว่างวันเนี่ยที่เราเดินอยู่ ยืนอยู่ นั่งอยู่ นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาว รู้ลมหายใจออกยาว สลับกับดูแลเก็บกวาดเสนาอาสนะ พอใจในสิ่งที่มี มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันอย่างเนี้ย ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดู เราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดู ไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเราก็น้อมมาใส่ตน เรางดเว้นบาปกรรมทั้งปวงอย่างนี้ แล้วเราก็ทำจิตใจนี้ให้ผ่องใส ความอดทนอดกลั้นนี้ก็จะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เมื่อเราสร้างเหตุถูกเราเป็นผู้เดินตามอย่างเงี้ย เราจะไม่เสียเวลากับเรื่องอื่นๆ เราเดินทางสายตรงเลย ต่อไปศีลหยาบมันจะสมบูรณ์ กรรมบทสิบก็จะสมบูรณ์ สติก็จะตั้งมั่น สัมมาสมาธิก็จะเกิด ปัญญาเนี่ยมันไม่มีนิวรณ์ มันผ่องใส มันรอบรู้เห็นทุกอย่าง ตามความเป็นจริง มันจะเบื่อหน่ายในการเกิด มันจะเบื่อหน่ายในกามคุณ มันจะเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อม เราเป็นผู้เดินตามอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่ไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา รวยมันก็ไม่เที่ยงจนมันก็ไม่เที่ยงไม่รวยไม่จนมันก็ไม่เที่ยง มันล้วนแต่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เราไม่หลงกับสิ่งเหล่านี้เราเดินทางสายตรงอย่างเนี้ย ด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยแต่ต่อไปมันจะวางการเป็นนั่นเป็นนี่มันจะวางสุขวางทุกข์วางไม่สุขไม่ทุกข์ มันรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง ไม่ว่ามันจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดีมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันจะค่อยๆวางค่อยๆวางเมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปาทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะลอยบุญลอยบาปร่างกายนี้ก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา แล้วสิ่งไหนที่มันมีเราทำได้เราก็ทำตามสติกำลังของเรา จนกว่าร่างกายนี้มันจะแตกสลายทับถมผืนแผ่นดินหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ